ครับสวัสดีครับผมคุณเล็กทำสวนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับอินทผลัมนะครับ ซึ่งอินทผลัมเนี่ยเป็นพืชที่เข้ามาเมืองไทย นะฮะ เมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับเรารู้จักอินทผลัมเนี่ยครั้งแรก ในลักษณะของไม้ประดับบ้านเศรษฐี ไม้ประดับตามแนวทางแนวถนนของหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับ นะฮะแล้วหลังจากนั้นมาเราก็มารู้จักอินทผลัมที่ทานได้นะครับซึ่ง จะเป็นผลแห้ง ส่วนมากส่วนใหญ่นะฮะหลายสิบปีก่อนเนี่ยมันจะเข้ามาทางภาคใต้นะครับเข้ามาทางหาดใหญ่ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะมาจากมาเลเซียนะฮะเป็นผลแห้งสารพัดสายพันธุ์นะครับ มาปัจจุบันนะครับอินทผลัมที่เราทั้งหลายนะฮะ เห็นหรือได้ทานกันเนี่ยมันเป็น อินทผลัมพันธุ์สดนะครับซึ่งสำหรับเมืองไทยเนี่ย เรานิยม เขาเรียกว่าสายพันธุ์เนื้อเยื่อนะครับ ซึ่งจะให้ผลผลิตที่เกือบ 100% นะครับ ปัจจุบันมีหลายสายพันธุ์ครับมีตั้งแต่บาฮีเหลืองบาฮีแดงอัมเอสดาฮานสุกิรีโคไนซี่นะครับแล้วก็ยังมีสายพันธุ์ใหม่ๆนะฮะที่เขานำเข้ากันมาเรื่อยๆนะครับแต่ที่นิยมที่สุดก็คือสายพันธุ์บาฮีเหลืองบาฮีเหลืองเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่ ปลูกง่ายนะครับรสชาติหวานกรอบอร่อยในสวนที่เขาปลูกได้อร่อยนะฮะถึงปุ๋ยถึงน้ำนะครับปัจจุบันนะครับปัจจุบันตัวนี้เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่ ยังราคาสูงอยู่ซึ่งหากท่านสนใจที่จะปลูกหรือศึกษาจริงๆเนี่ยนะครับไม่ยากนะฮะเตรียมตัว ผมว่าควรจะเตรียมตัวล่วงหน้าสัก1ปีนะครับเพื่อศึกษา จะดูจาก YouTube จะดูจาก Facebook หรือว่าสื่อออนไลน์ทั้งหลายนะครับ แม้กระทั่งการไปสัมมนาไปอบรมทั้งหลายไปคบหาสมาคมกับเหล่าชาวสวนทั้งหลายที่เป็นชาวสวนจริงๆนะครับหรืออาจจะไปเจอคนเริ่มต้นปลูกได้ปรึกษากันนะครับที่สำคัญนะครับ ต้องตั้งใจครับต้องตั้งใจนะฮะ ส่วนการเตรียมตัวนะครับการเตรียมตัวความพร้อมมีหลายปัจจัยนะครับปัจจัยต่างๆขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของท่านด้วยอย่างเช่นบางคนเนี่ยปลูกจริงจังปลูกเพื่อให้ร่ำรวยให้มั่งคั่งให้มีเงินเยอะๆปลูกเอาง่ายๆว่าตั้งใจทำธุรกิจเกษตรนะครับนะฮะก็จะใช้เงินทุนเยอะหน่อยนะครับหรือปลูกเยอะหน่อยก็ได้นะครับอันนี้คือปลูกเพื่อให้รวยปลูกเพื่อทำเป็นเกษตรจริงจังนะครับ2ปลูกเพื่อ มีอะไรทำหลังเกษียณนะครับ อันนี้ก็ต้องดูความพร้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุน ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ด้วยครับ หรือแม้กระทั่งบางคนปลูกเล่นๆ ทานอร่อยก็อยากจะปลูกไว้ไม่อยากซื้อ 5 ต้น 10 ต้นก็ได้นะครับ ก็น่าจะแบ่งได้ 3 กลุ่มกลุ่มใหญ่ก็มีกลุ่มนั่นแหละปลูกเพื่อความมั่งคั่ง 2 ปลูกไว้หลังเกษียณ และก็ 3 ปลูกเล่นๆ 5 ต้น 10 ต้น หรือต้น 2 ต้นก็ได้นะครับ แต่ทั้งหมดของการปลูกเนี่ย ท่านจะต้องควรศึกษาก่อนนะครับ เพราะต้นทุนขั้นต่ำก็ต้องมีต้นละ 2,500 แล้วนะครับ บางต้นหมื่นกว่า 20,000 ก็มีนะครับ ลองดูครับ ก็สำหรับท่านที่จะปลูกจริงๆจังๆนะครับ ท่านไปศึกษาทั้งหลายไปสัมมนาไปอะไรต่ออะไรออนไลน์เรียบร้อยแล้ว แล้วอยากจะแวะมาคุยกับผมนะครับ ก็เชิญเลยนะครับที่สวนนะฮะโทรมาก่อนแล้วกันว่าอยู่ไม่อยู่ครับ เพราะส่วนมากอยู่กรุงเทพนะฮะ ง่ายๆครับกันเองมาเชิญครับ เป็นกำลังใจให้คนที่อยากจะลองปลูกดูครับ
ไม่ถูกใจดูแล้ว กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม Subscribe นะครับ